รายงานการนิเทศกำกับติดตาม การดำเนินการวิจัยในชั้นเรียนของโรงเรียนนิคมวิทยา โดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ หนึ่ง โรงเรียนนิคมวิทยาใช้การนิเทศแบบบูรณาการ โดยใช้ห้องเรียนเป็นฐานเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยมีผู้บริหารสถานศึกษาหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้เป็นคณะกรรมการนิเทศ สอง วิธีการดำเนินงาน มี สาม ระยะ ห้า ขั้นตอน ดังนี้ หนึ่ง ระยะก่อนการนิเทศ ขั้นที่ หนึ่ง การศึกษาสภาพปัจจุบันปัญหาและความต้องการ โรงเรียนได้กำหนดเป้าหมายวัตถุประสงค์ในการนิเทศ กำกับติดตามการดำเนินงานวิจัยในชั้นเรียนของโรงเรียนขั้นที่ สอง การวางแผนการนิเทศ กำหนดแนวทางการดำเนินการวิจัย จัดทำปฏิทินการวิจัยของโรงเรียน แต่งตั้งคณะกรรมการนิเทศกำกับ ติดตามการดำเนินงานวิจัยในชั้นเรียน ขั้นที่ สาม การสร้างสื่อและเครื่องมือการนิเทศ สร้างความเข้าใจในนโยบาย หลักเกณฑ์การสร้างสื่อและเครื่องมือในการนิเทศ และชี้แจงแนวทางการดำเนินงานวิจัยในชั้นเรียนแก่ครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความเข้าใจในทิศทางเดียวกัน สอง ระยะดำเนินการนิเทศขั้นที่ สี่ การปฏิบัติการนิเทศภายใน ดำเนินการนิเทศภายในเพื่อกำกับติดตามการดำเนินงานวิจัยในชั้นเรียนของครูแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ตามขั้นตอน ระยะเวลาและใช้เครื่องมือตามที่กำหนด โดยมีผู้บริหารสถานศึกษาหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ผู้ทรงคุณวุฒิเป็นผู้นิเทศให้ข้อเสนอแนะและสะท้อนผลการนิเทศอย่างกัลยาณมิตร เพื่อให้ข้อรูปปรับปรุงและพัฒนาการดำเนินงานวิจัยในชั้นเรียนต่อไป สาม ระยะสิ้นสุดการนิเทศขั้นที่ ห้า การประเมินผลและรายงานผล แจ้งผลการนิเทศแก่ครูผ่านเว็บไซต์โรงเรียน เพื่อให้ครูนำผลการนิเทศไปใช้ปรับปรุงและพัฒนาการจัดการเรียนการสอนและการสร้างสื่อนวัตกรรม ในการดำเนินงานวิจัยในชั้นเรียนในปีการศึกษาต่อไปให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น คัดเลือกผลงานวิจัยในชั้นเรียนของแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ที่เป็นแบบอย่างที่ดี Best Practice มอบรางวัลและจัดเผยแพร่การปฏิบัติงานตามบริบทของโรงเรียน รายงานผลและเผยแพร่การดำเนินงานกิจกรรมการนิเทศภายในโดยใช้ห้องเรียนเป็นฐานต่อหน่วยงานหรือผู้เกี่ยวข้อง สาม ผลการดำเนินการนิเทศจำนวนครูที่ได้รับการนิเทศกำกับติดตาม การดำเนินงานวิจัยในชั้นเรียนทั้งหมด แปดสิบสี่ คน พบว่ามีผลการประเมินในระดับดีจำนวน สิบเอ็ด คน คิดเป็นร้อยละ สิบสามจุดหนึ่งศูนย์ และผลการประเมินในระดับดีมากจำนวน เจ็ดสิบสาม คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบหกจุดเก้าศูนย์ ภาพกิจกรรมการดำเนินการวิจัยในชั้นเรียนโรงเรียนนิคมวิทยา ภาพกิจกรรมการมอบรางวัล Best Practice การทำวิจัยในชั้นเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภาพกิจกรรมการมอบรางวัล Best Practice การทำวิจัยในชั้นเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภาพกิจกรรมการประชุมวางแผนการดำเนินการวิจัยในชั้นเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้ หกสิบสี่ ภาพกิจกรรมการอบรมวิจัยในชั้นเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภาพกิจกรรมการนิเทศกำกับติดตามการดำเนินงานวิจัยในชั้นเรียนกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ภาพกิจกรรมการนิเทศกำกับติดตามการดำเนินงานวิจัยในชั้นเรียนกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ภาพกิจกรรมการนิเทศกำกับติดตามการดำเนินงานวิจัยในชั้นเรียนกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ภาพกิจกรรมการนิเทศกำกับติดตามการดำเนินงานวิจัยในชั้นเรียนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ภาพกิจกรรมการนิเทศกำกับติดตามการดำเนินงานวิจัยในชั้นเรียนกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพลศึกษา ภาพกิจกรรมการนิเทศกำกับตามการดำเนินงานวิจัยในชั้นเรียนกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ภาพกิจกรรมการนิเทศกำกับติดตามการดำเนินงานวิจัยในชั้นเรียนกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ภาพกิจกรรมการนิเทศกำกับตามการดำเนินงานวิจัยในชั้นเรียนกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ภาพกิจกรรมการนิเทศกำกับติดตามการดำเนินงานวิจัยในชั้นเรียนกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ จบการนำเสนอ กลุ่มบริหารวิชาการโรงเรียนนิคมวิทยาขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ